สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอิหล่าน้อยพารวยนะคะ อิหล่าน้อยอยู่สุโขทัยแต่ตามเลขเด็ดให้ทุกคนนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม หกเจ็ด นี้นะคะ ส่งตรงจากศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ เป็นเลขของแม่ก้อยฟ้านะคะ ที่เคยมาขอ ถูก สิบสาม สิบสี่ งวดติดแล้วค่ะ แล้วคุณแม่ก็หายไปนะคะ เพราะว่าไปอยู่กับลูกสาวที่สิงคโปร์ งวดนี้แม่ก้อยฟ้าล้วงได้ หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะทุกคน เลขล่าง สามสอง แล้วก็น้องน้ำเหนือนะคะ เป็นหลานสาวของแม่น้อมนะคะ ลูกสาวพี่นุชล้วงได้ก็คือ เจ็ดหนึ่ง ค่ะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หรือว่า หนึ่งหนึ่ง ก็ได้นะคะ เพราะว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันค่ะ งวดนี้อิหล่าน้อยมาบอกแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้สมหวังทุกประการค่ะ อิหล่าน้อยมาอยู่สุโขทัยแล้ว แต่จะพยายามหาเลขเด็ดให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ งวดนี้